เอาล่ะ นี่แหละ romance ดีไหมล่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าลืมสำหรับความ romance ไงล่ะ มันคือศิลปะแห่งความเป็นศิลยะน่ะ ถ้าอย่างนี้แล้วก็ด้วยความที่นายได้ 80 คะแนน งั้นจะขอมอบตู้เย็นเป็นของรางวัลโอ้ถ้าอย่างนี้ก็คุ้มนะครับนะ เขาไม่ได้มาเปล่านะครับ เขาให้ตู้เย็นด้วยนะครับ ไว้แช่ของนะครับนะ คิดซะว่าถ้าเกิดดื่มคู่กับเบียร์เย็นๆแล้วก็คะแนนอาจจะได้100เลยแหละ ฉันให้ perfect เลยนะ ว้าว เยี่ยมไปเลยค่ะคุณวินเซนต์ นั่นเป็นเหตุผลที่น่าสมเหตุสมผลที่สุดเลย และในตอนนี้ Star Chef Today วันนี้เป็นไงบ้างคะ ดูเหมือนว่าบอนชูซูชิ Exotic เนี่ยจะได้ ต้องเสิร์ฟพร้อมคู่กับเบียร์สินะคะ งั้นเจอกันครั้งต่อไปค่ะ รายงานโดยยูอีค่ะ เรียบร้อยครับ ได้เงินเพิ่มแล้วก็มาจ้างคนเพิ่มอีก2คนแล้วนะครับนะ เรียบร้อยได้เบียร์มาแล้วครับ ก็คือเราต้องเสิร์ฟเบียร์เฉพาะด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเขาต้องการเนาะ ว้าว บอนชูสุดยอดไปเลยครับผมนะ คุณทำให้คุณวินเซนต์น่ะประทับใจในตัวคุณ เอาล่ะ อย่างน้อยลิ้นของหมอนั่นก็ไม่ได้โกหกอะนะ วินเซนต์น่ะมีเหตุมีผล เราขายเบียร์ไปด้วยเลยหรือเปล่าล่ะ ก็ตามนั้นนะครับนะ เหตุผลที่เขาไม่ขายเบียร์ตอนแรกผมก็เข้าใจเฮียบอนชูเขานะครับ เพราะเขาก็ไม่มั่นใจว่าถ้ากินคู่กับใช่ไหม ถ้าเกิดว่ากินคู่กับตัว อาหารทั่วๆไปนะครับ มันอาจจะไม่ถูกปากก็ได้เนาะ ผมก็ว่ามันสมเหตุสมผลดีนะครับนะ งั้นเดี๋ยวเราจ้างคนมาเพิ่มเลยครับ เรียกได้ว่านะครับนะ อาหารน่ะ การทำอาหารน่ะมีพลัง พลังนั่นแหละ มาจากกล้ามเนื้อ จ้างเลยครับ คนที่2ครับ ก็จ้างเลยครับนะ ก็คือให้มาช่วยเป็นเสิร์ฟอาหารนะครับนะ จะแสดงให้เห็นเลยว่าข้าเนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่นะ ครับผม อายุไม่สำคัญนะครับเนาะ ใช่ไหมครับ ขอให้มีใจช่วยนะครับนะ นี่ครับ ช่วยอาหารยืนสแตนนะครับ เสิร์ฟน้ำชาครับ กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วหน้าที่เราคือเสิร์ฟน้ำชาแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับนะ ก็ดีครับ เร็วขึ้นเยอะแล้วครับนะ แล้วก็งานเราก็ยังมีอยู่นะครับ คือช่วยเก็บของนะครับนะ โอเคครับ ต้องเติมวาซาบิให้นะครับนะ โอ้ เบียร์ครับ เบียร์ขอโทษครับ โอ้ ลูกค้าหนีไปแล้วครับนะ มัวแต่เติมวาซาบิให้อยู่ครับ นี่ขนาดว่ามีคนช่วยนะครับนะ โอ้โห ยอดขายวันนี้เป็นประวัติการณ์นะครับ 2,000 เลยครับ ได้กำไรเลยนะครับนะ จ้างคนมาเพิ่ม 2 คนนะครับ คืนทุนเลยครับ มา เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันก่อนนะครับ ว่าโซเชียลมีเดียพูดถึงเราว่ายังไงบ้างนะครับนะ อ่าฮ่าฮ่า มีเคาะลูกค้ามาเยอะเลย ผมรวยแล้ว ก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมคนไม่กดไลค์ให้นะครับนะ ปวดหัวเลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ คุณผู้ชมครับ reward ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเสิร์ฟเบียร์ทันก็อาจจะได้คะแนนจริงๆอะเนาะ